<laughs> ทำไมคะ ทำไมคะ ขุดเหรอคะ ขุดให้พี่ๆดูเหรอคะ <laughs> เมื่อกี้เห็นเล่นๆอยู่ ลุกขึ้นมาขุดแล้วก็เล่นๆน้องหมาอยู่ แล้วก็หลับคาไปน้องหมาไปเลยเหรอ ทำไมดูละมุนจังเลยอ่ะลูก ดูละมุนละมุนนะ เออ ดูน่ารัก ดูเรียบร้อย ดูดิ ดูรักน้อง <laughs> สร้างภาพปะเนี่ยพาเพลินอ่ะ ฮะ หลับแล้วหลับหลับหลับ เมื่อกี้แอบกลเบาๆเลยค่ะ ไปเลย
มา เร็ว
เออ เออเหมือนเดิมที่เดิมเห็นไหมรู้เรื่อง
เดิมเดิมเหมือนเดิมทำท่าเหมือนเดิม ทำท่าเหมือนเดิม
สร้างภาพน่ารัก น่าเอ็นดู เห็นไหม
ดูป่ะ
น่ารัก น่าเอ็นดู
ดูไหม
เอ็นดู เดี๋ยวแม่เปิดอีกนิดนึง พี่เขาอยากเห็นตา
ตาวาวเหรอ
ไม่ใช่อยากเห็นตาขาว
แสงไม่เข้าตาปลาไปเนี่ย
<laughs> เออ อ่ะนะคะ นอนนะ ก็รออย่างเดียวใช่ไหม รอภารกิจก่อนนอน
อืมรอแม่
ทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย
รอแม่นอนอย่างเดียวเลย
นะ เออ แม่ก็จะลงไปนอนดูหนังสักตอนละ โอเคนะ สร้างภาพได้แล้ว สวยงามกิ๊บเก๋ วันนี้หัวไม่ล้าน ยังไม่ได้ใส่คอล่า หาว แม่พูดง่วงเลยเหรอ
ง่วงเหรอ
เออ อ่ะ โอเคนอนนะ จ้องทำไมอะคะ นอน ขอนอนด้วยนะ ขอนอนด้วยได้ปะนะ นอนด้วยนะ ขอนอนด้วยนะ นะ นอนตรงนี้นะ นะ นะ ไม่ว่ากันนะ นะ ขอซุกตรงนี้ด้วยนะ ขอแบ่งป้าหน่อยนึงนะ <laughs> ดูดิ ดูทำตา ง่วงแล้วอ่ะ ป้าลูกง่วงแล้ว อ่ะ งั้นนอน อ่ะ แม่นอนด้วย ตรงนี้นะ โอเคนะ เออ ฮึดฮึดอะไรอะคะ ฮึดฮึดอะไร อ่ะ นอน เออ โอ้โห มันจะเกินไปแล้ว หมั่นไส้เว้ย นอนขวางที่นอนกันเลย ป๊าเขาขึ้นเขาออกจากห้องน้ำมาเจอลูกสาวนอนขวางท่านี้ ก็เลยนอนท่านี้ตามลูก เพราะบอกว่าลูกอ่ะ นอนสบายหลับสบายแล้วไม่อยากปลุก โอ้ย มันจะรักอะไรกันขนาดนั้น แม่หัวเน่าอยู่คนเดียวแล้วค่ะ โอ้โห จริงๆเลย